อ่ะกลับมาสตรีมมิ่งอีกครั้งเพื่อนๆนะนิดนึงมีข่าวเพิ่มเติม นะครับ เกี่ยวกับโครงการ นะฮะของชมรมวิทยุสมัครเล่นเพื่อการศึกษา ช่องความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสี่หนึ่งสองห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับ จัดโครงการนะครับทำโครงการทำความดีเพื่อพ่อ Hotel Swan Alpha นะครับก็คือการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา นะครับจัดหาทุนทรัพย์เพื่อมอบให้กับโรงเรียนบ้านไร่เจริญอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กและได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ นะครับ ก็อุปกรณ์การเรียนการสอนได้ความเสียหายเป็นจำนวนมาก จึงขอเรียนเชิญสมาชิกเพื่อนนักเรียนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาชมรมสมาคมต่างๆรวมถึงท่านผู้ผู้ใจบุญทุกท่าน ที่ชมเลยสตรีมมิ่งสดในขณะนี้ ทางทีมงาน New Rick Q ที วี ก็เป็นหนึ่งใน <coughs> ทีมคณะร่วมจะจัดโครงการในครั้งนี้นะครับในฐานะภาคสื่อมวลชนและก็ทีมฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงโครงการนี้นะครับโครงการ โชว์ทำความดีเพื่อพ่อ Hotel Swan Alpha นะครับตอนนี้ก็มีรายชื่ออ่ะ นะครับรายชื่อที่ผู้เข้าร่วมนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งเป็นต่อลำดับต่อไป สำหรับผู้ที่สนใจนะครับโครงการนี้เราจะเริ่มบริจาคของกันในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะผมก็จะอ่านรายชื่อนะครับแล้วก็ท่านสามารถ แจ้งความประสงค์ร่วมทำบุญกับเราได้นะครับ นะฮะโดยติดต่อที่ท่านตีฝั่งทน นะครับ เอ็กซ์ วัน คิว เค ซี ท่านใดดูนี้แชร์ลิงก์ได้นะครับแชร์บุญแชร์บุญกัน นะฮะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง เก้า แปด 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 สอง นะครับ ชมรมที่เข้าร่วมนะครับ ในนามดังต่อไปนี้ ชมรมสมัครเล่นเพื่อการศึกษา ชมรมสิบเก้าสัมพันธ์ ชมรมเพื่อรวมใจนครปฐม นะครับสมาคม ชลบุรี Hotel Tattoo Alpha Sierra ให้แก้ไข Alpha Charlie Hotel Tattoo Alpha Charlie นะครับ ชมรมนักสมัครเล่นจิตอาสาสองศูนย์หนึ่งสี่ชลบุรี เจ็ดสิบเก้าบางสะพานประจวบ ตะวันรับสแกประจวบ เพื่อนยี่สิบสามนครปฐม ขับสเตชัน Echo Two Zero Alpha Foxtrot ชมรม สาม เอส สมุทรปราการชมรมห้าสิบหกรวมรวมใจ เอ อาร์ สัมพันธ์ ชมรมเรดิโอขับจังหวัดนนทบุรี นักกลุ่มชกราชสีห์ กลุ่มนักสมัครเล่นเพื่อนอตร กลุ่มฟ้าสางสางฝันเด็กไทยในชนบทระยอง กลุ่มนักสมัครเล่น เอ อาร์ โฟร์ ดี ส่วนบริการนะครับมาตราวัดน้ำสำนักงานประปาบางกอกน้อย กลุ่ม ที บี ง้อป่าสายบันเทิงและผองเพื่อนทุกค่าย กลุ่มคนจิตอาสาปากช่องห้าสิบเก้านะครับนครราชสีมา กลุ่มเพื่อนสตอ สมาคมธุรกิจไทยในญี่ปุ่น ชมรมมิตรเล่นมิตรภาพสองศูนย์หนึ่งนะครับนครราชสีมา สำนักข่าว New Red Q ที วี หน่วยแพทย์กู้ชีวิตฐานหกห้าศูนย์ศูนย์ ชมรมบางปูสัมพันธ์ ชมรมฟ้าใสเอกมัย นะครับชมรมเพื่อน ดาวเดือน นะฮะแล้วก็ชมรมสกีไทยแลนด์ แล้วก็ชมรม Echo Link แฮมซียู หนังสือพิมพ์ไทยนิวปกเหลืองโตเกียวญี่ปุ่น ชมรม ซี อาร์ วี Amateur Radio Club ชมรม วี อาร์ Bike Thailand และกลุ่ม Fortuner Club ทะเลชน ขาดตกบกพร่องกลุ่มไหนนะครับที่จะสนใจเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ประสานไปอย่างท่านประ ประยง สมส่วนนะครับผู้รับผิดชอบโครงการ นะครับ เอ็กซ์ วัน คิว เค ซี ฮะอันนี้ถือเป็นโครงการดีๆอีกโครงการหนึ่ง ซึ่งเราอยากเชิญชวนนักสมัครเล่น นักกู้ชีพกู้ภัยต่างๆนะครับไปร่วมบริจาคของกันในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมมาเน้นย้ำนะฮะหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ เอ็กซ์ วัน คิว เค ซี นะครับท่านสามารถ ติดต่อ แจ้งไปได้เลยนะครับหมายนะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่แจ้งไว้ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง เก้า แปด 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 สอง นะฮะชื่อเล่นตาเจี๊ยบก็ได้ครับพี่น้อง ไม่ต้องเรียกชื่อจริงก็ได้ฮะคุณประยงอาจจะชื่อ ยาวนิดนึง เจี๊ยบฝั่งทนก็ได้ฮะฉายาก็เจี๊ยบฝั่งทนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีโลโก้นะครับเป็นโบชัวออกมาแล้วก็มีหลายท่านตกขาดตกบกพร่อง หน่วยงานไหนแจ้งไปที่ฝ่ายประสานงานเราได้นะครับวันนี้กราบขอบคุณครับสวัสดีครับ